พบกันอีกแล้วนะครับกับพี่ณเดชจากช่อง Green Apple Online เย้ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานและฟังก์ชันที่น่าสนใจของเครื่อง Vivo Y สิบห้า 2020 เย้ ลักษณะของตัวเครื่องนะครับมันจะเป็นขอบเหลี่ยมๆการจับก็อาจจะดูไม่ค่อยถนัดมือสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเวลาเราใส่เคสซิลิโคนก็จะสามารถทำให้ใส่กระชับมือได้เหมือนกันนะครับเรามาดูกันตั้งแต่เปิดเครื่องใช้งานพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็มาที่ตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณ อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องบอกกันทุกคลิปนะครับก็คือเครื่องศูนย์ไทยก็จะมีภาษาไทยเห็นไหม เริ่มต้นมาก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับเราสามารถกดถัดไปได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูภาษาเพื่อนบ้านก่อนเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลย แนะนำให้ทำตามที่พี่ณเดชน์กดก่อนนะครับเพราะว่าการตั้งค่าเดี๋ยวค่อยมาตั้งค่าทีหลังมันจะง่ายมากนะครับอย่างแรกนะครับอย่าเพิ่งใส่ซิมการ์ดนะครับ ปล่อยให้มันว่างๆไปก่อนแล้วก็ Wi-Fi ก็อย่าเพิ่งต่อนะครับ กดถัดไป ข้อตกลงเงื่อนไขนะครับถ้าเราอ่านเสร็จแล้วก็กดยอมรับนะครับในส่วนนี้ก็จะมาในส่วนของ Wi-Fi นะครับกดข้ามไปก่อน การบริการของ Google นะครับกดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดยอมรับ วันที่เวลายังไม่ต้องตั้งนะครับกดถัดไปก่อน ลายนิ้วมือใบหน้าและรหัสผ่านยังไม่ต้องตั้งเหมือนกันนะครับกดข้ามไปเลย แล้วก็ในส่วนนี้กดถัดไปได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีเครื่อง vivo อยู่นะครับต้องการจะย้ายข้อมูลค่อยมาทำทีหลังนะครับจะเร็วกว่า กดข้ามไปก่อนนะครับตรงนี้มันจะให้เราโหลดแอปที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งติดตั้งนะกดข้ามไปเลย กดใช้ทันทีก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่าครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะใช้งานก็ต้องมาดูหมายเลขรุ่นกันก่อนนะครับ มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับก็จะมีแจ้งหมายเลขรุ่นนะครับ vivo หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะเป็นรุ่นของ vivo Y สิบห้า 2020 นะครับ มาดูในส่วนของ RAM และพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ รุ่นนี้จะเป็น RAM สี่กิกนะครับแล้วก็ ROM หกสิบสี่กิกก็คือตามสเปคนะครับหยุดตรงนี้เข้ามาดูที่ RAM ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องใช้งานนะครับ RAM จะเหลือพื้นที่ว่าง สามจุดสามห้า นะครับ ส่วนพื้นที่ว่างทั้งหมดนะครับจากตัวเครื่องก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับให้เราใช้งานอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสองห้า กิกนะครับรุ่นนี้จะสามารถเชื่อมต่อ OTG ได้นะครับ เริ่มต้นนะครับที่อยากจะแนะนำและก็อยากให้ทำตามนะครับ ก็มาที่การตั้งค่าแล้วมาที่ การนำทางระบบนะครับ เรามาในส่วนนี้ทำไม เพราะว่าอยากจะให้ตั้งค่าสามปุ่มนี้ออกนะครับ เพราะว่าการใช้งานแบบสามปุ่มนี้ บางทีเวลาเราเข้าหน้าเว็บอะไรมันอาจจะดูมีปุ่มเกะกะนะครับ แล้วก็เพื่อให้เราดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใช้งานแบบไม่มีปุ่มจะดีกว่านะครับ ให้มาที่ท่าทางการนำทางนะครับ กดลองดู ครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับ ระบบจะให้เราทำตามนะครับ เราก็เลื่อนนิ้วทำตามเลย อย่างเลื่อนจากด้านซ้ายก็เป็นคำสั่งศูนย์ทางลัดนะครับ ถ้าเลื่อนจากตรงกลาง ก็จะมาเป็นหน้าโฮมนะครับ ก็คือแทนปุ่มตรงกลางไปเลยนะครับ แล้วถ้าเลื่อนจากด้านขวานะครับ ก็จะเป็นคำสั่งย้อนกลับนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนจากตรงกลางแล้วกดค้างไว้ จะเป็นการดูแอปที่เปิดทำงานค้างไว้นะครับ โอเค เสร็จสิ้นไม่ถนัดปุ่มย้อนกลับด้านขวาก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนมาเป็นด้านซ้ายแทนได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความถนัด หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่สไตล์ท่าทางการนำทางนะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ จะเป็นแบบเส้นนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงด้านล่างนี้จะเป็นเส้นนะครับ เราจะสามารถเลือกเป็นแบบจุดก็ได้นะครับ มันจะเป็นจุดเล็กๆ แนะนำนะครับ ให้เลือกแบบไม่มีไอคอนดีกว่านะครับ มันก็จะไม่มีอะไรมาเกะกะ เราก็ใช้ความรู้สึกในการเลื่อนนิ้วเอานะครับ ตั้งค่าต่อไปนะครับ มาที่การแสดงผลและความสว่าง ตรงนี้นะครับ การล็อกหน้าจออัตโนมัติ ปกติเริ่มต้นนะครับ มันจะมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วิ แนะนำนะครับ ให้ตั้งอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาตั้งที่ขนาดของตัวอักษรกัน ก็จะมาที่การแสดงผลและความสว่างเหมือนเดิมนะครับ ขนาดตัวอักษร ตรงนี้จะสามารถปรับได้หลายระดับนะครับ เดี๋ยวจะลองเลื่อนให้ดูนะครับ แต่ละระดับ เดี๋ยวตอนเราถ่ายคลิปเนี่ยขอปรับเป็นขนาดนี้แล้วกันนะครับ เวลาท่านผู้ชมมองก็จะได้เห็นได้ชัดๆนะครับ หน้าแรกของการตั้งค่านะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเปิดใช้งาน Easy Touch นะครับ อ่ามันจะมีปุ่มบอลลูนนะครับโผล่ขึ้นมาก็คือปุ่มวงกลมนี้ นะครับ เวลาเรากดมันก็จะเป็นแอปที่เราใช้งานบ่อย หรือคำสั่งที่เราใช้งานบ่อยเราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใช้งานมัน มันก็จะ เด้งเข้าขอบ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้มันอยู่มุมไหน แล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้นก็ ตั้งจากในนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งการสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้ากันต่อเลยนะครับ มาที่ ลายนิ้วมือก่อนละกันนะครับ เลือกปลดล็อกนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งเป็นรหัสก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นแบบรูปแบบที่เป็นเลื่อนๆ ถ้าเอาให้ง่ายๆก็เป็นรหัสนะครับ แล้วอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวพี่ณเดชน์จะยกตัวอย่างเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ คนอื่นอย่าเอาตามนะ รหัสนี้มันเป็นรหัสที่ง่ายมากนะ แล้วก็มันก็จะมีคำถามมานะครับว่าให้เราตอบเพื่อประมาณว่าถ้าเราลืมลืมรหัสขึ้นมานะครับเราก็ตอบไปเลยนะครับโรงเรียนประถมศึกษาคุณคืออะไร ถ้าเราไม่ชอบคำถามเรากดเปลี่ยนได้นะ โอเคเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับระบบก็จะแจ้งให้เราใช้นิ้ววางที่ด้านหลังนะครับตรงสแกนนิ้วนะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับลายนิ้วมือสามารถเพิ่มได้สูงสุดห้าลายนิ้วมือนะครับลองไปเพิ่มกันดูนะครับแนะนำก็อาจจะมีมือขวามือซ้ายอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ณเดชจะลองทำการทดสอบสแกนให้ดูนะกดปุ๊บ ได้ยินเสียงไหม ระบบจะสแกนเร็วมากเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราสแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้วนะครับแนะนำต่อก็คือเราสามารถตั้งสแกนใบหน้าต่อกันได้เลยนะครับมาที่ใบหน้านะครับรหัสก็เป็นรหัสที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะเลือกเป็นปลดล็อกละกัน แล้วก็อ่านอ่านอ่านไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็กดตกลง เดี๋ยวลองดูนะครับปิดแล้วก็ เปิด อ่าถือว่าเร็วใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปิดแล้วไม่เจอใบหน้านะครับมันก็จะมีหน้าตัวนี้โผล่มานะครับมันก็จะพยายามหาเราถ้ามันไม่พบใบหน้ามันก็จะสั่งให้เราสแกนมันก็จะให้เราใส่รหัสหรือ สแกนนิ้วแทนนะครับ มาดูที่ Wi-Fi กันต่อเลยนะครับ vivo Y สิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับสามารถรองรับสองคลื่นความถี่นะครับก็คือความถี่ของ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ นะครับดูอย่างตัวอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีสองคลื่นโอเคกดเข้ารหัสไปเลยหลังจากที่กดรหัสเสร็จแล้วนะครับก็กดเชื่อมต่อได้เลยแต่เราต้องมั่นใจนะครับว่ารหัสเรากดถูกเพราะว่าถ้ากดไม่ถูกเน็ตก็จะไม่เข้านะครับหลังจากกดแล้วจะมีโลโก้ Wi-Fi ขึ้นข้างบนนี้นะครับหลังจากที่เข้า Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับเราจะมาต่อกันที่ Play Store นะครับถ้าเราเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับระบบจะให้เราใส่ Gmail แล้วก็ Password นะครับในส่วนนี้พี่เดย์ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าพี่เดย์ใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ test speed ของสัญญาณ Wi-Fi กันนะครับหลังจากที่โหลดแอปมาแล้วนะครับก็กดเข้ามาเลย ตอนนี้ใช้สัญญาณ Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ นะครับ ค่าที่ได้นะครับก็คือดาวน์โหลด สี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับส่วนอัปโหลดจะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด เมกะบิต per sec นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสัญญาณ Wi-Fi มาเป็น ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ test อีกครั้งนะครับ กดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในสตูดิโอที่เราทำการ test อยู่นะครับความเร็วจะอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับตอนนี้เราจะ test ได้อยู่ที่ประมาณ ดาวน์โหลด เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ หลังจาก test คะแนน AnTuTu มาแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู สี่หมื่นหนึ่งพัน จี พี ยู ห้าพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็เมม สามหมื่น ยู เอ็กซ์ ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เรามา test multitouch กันต่อเลยนะครับ multitouch จะได้ ห้า จุดนะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับ multitouch มาดูในส่วนของ ซี พี ยู C กันนะครับ ก็คือสเปคของเครื่องนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็น ARM Cortex เอ ห้าสิบสาม นะครับ ความถี่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ รุ่นของการ์ดจอจะเป็น Power วี อาร์ นะครับ จี อี แปดสามสองศูนย์ Device นะครับ System Battery มาดูในส่วนของเซนเซอร์นะครับ ก็จะมี Accelerometer เข็มทิศนะครับ Gyroscope Magnetic Sensor ก็ถือว่าครบนะครับ เพราะว่ารุ่นอย่าง vivo วี สิบเจ็ด หรือ วี สิบเจ็ด Pro ก็มีเหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ เวลาเราดู Netflix สัญญาณจะเป็น แอล สาม นะครับ ก็คือความละเอียดจะดูภาพแบบ เอช ดี ไม่ได้นะครับ ก็คือความละเอียดสูงสุดที่ดูได้จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ มาดูในส่วนของการโคลนแอปนะครับ สามารถโคลนแอปได้นะครับ ตอนนี้จะได้เฉพาะบางแอปนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะเป็น Facebook Instagram นะครับ แล้วก็ ไลน์ แล้วก็พวกแอปแชทต่างๆนะครับสำหรับ YouTube นะครับ เราสามารถขยายเต็มจอได้นะครับ ก็จะได้สุดตามนี้เลยนะครับสำหรับ YouTube นะครับ สามารถเปิดได้ความละเอียดสูงสุดนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถเปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอเป็น เอช ดี นะครับ ระดับ HD Plus เท่านั้นเองนะครับ ก็คือว่าดูได้สูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี vivo Y สิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับ สามารถเปิด สอง หน้าจอพร้อมกันได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราจะใช้นิ้วมือ สาม นิ้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วระบบก็จะมีแอปที่รองรับนะครับ ให้เราใช้งาน อ่าสามารถเลื่อนได้นะครับ สามารถกดเล่นพร้อมกันก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอจะทำได้หลายแบบนะครับ ก็คือสามารถกดปุ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกับปุ่ม power แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอไปแล้วนะครับ หรือใช้ สาม นิ้วเลื่อนขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือเราจะใช้ศูนย์ทางลัดนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าหน้าจอพิเศษ กดนะครับ ภาพหน้าจอแบบยาว จริงๆ ถ้าเราต้องการจะเลื่อนเราก็กดได้นะครับ หรือว่าถ้าเราจะเอาหน้าแรกเราก็กดบันทึกได้เลย นะครับ มาต่อที่หน้าจอแบบยาวก็สามารถทำได้นะครับ ดูนี้นะครับ ภาพหน้าจอแบบยาวกดไปเลย ระบบก็จะบอกว่าให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับ สมมุติว่าพอแล้วนะครับ นี่คือภาพหน้าจอแบบยาวที่เราแคปมานะครับ ก็สามารถนำไปส่งใน ไลน์ ใน Facebook ได้นะครับ มาดูในส่วนของการพิมพ์อัตโนมัตินะครับ กดที่ตรงไมค์นะครับ สวัสดีครับ รบกวนท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ สำหรับ vivo Y สิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับ พี่ณเดชน์ได้ทำการทดสอบชาร์จแบตจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ระยะเวลาไปประมาณเกือบ สาม ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเรียกว่า สาม ชั่วโมงก็ได้เนาะ มาดูในโหมดของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะมีโหมดใบหน้าสวยนะครับ ก็จะมีให้ปรับอยู่ หก ระดับนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ ให้ด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอของกล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มาดูวิดีโอของกล้องหลังนะครับสามารถถ่ายความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะไม่มีให้ตั้งค่าความละเอียดของวิดีโอนะครับ ไม่สามารถตั้งได้นะครับ ก็จะมีลูกเล่นแบบภาพเคลื่อนไหวช้านะครับ แล้วก็ Time Lapse มาดูในส่วนของการถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีให้ปรับเลนส์วายนะครับ เห็นไหม ปรับภาพแบบโบเก้นะครับ ก็คือภาพระยะแบบชัดตื้นชัดลึกนะครับ ก็คือเบลอฉากหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์อะไรให้ใส่นะครับ มีอะไรอีกไหม ก็จะมีโหมดพื้นฐานทั่วไปนะครับ โหมดมืออาชีพ พาโนรามา การถ่ายวิดีโอสามารถปรับเลนส์วายกับเลนส์ธรรมดาได้นะครับ ครับก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการทดสอบการใช้งานพื้นฐานของเครื่อง vivo Y สิบห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหาซื้อสินค้าไม่ได้จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูสินค้าได้ และพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ